เอาฤกษ์เอาชัยทำพิธีบวงสรวงกันแล้วนะครับเพราะว่าที่วัดอินทราวาสหรือว่าวัดประดู่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครกำลังจะจัดงานวันสงกรานต์ครับซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของที่นี่เลยครับ ทุกปีก่อนเริ่มงานพระครูปลัดช่วงศีลวัฒโนเจ้าอาวาสวัดจะได้มีการทำพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณวัดทั้งหมด สิบสอง จุดครับรวมถึงหลวงพ่อโตหลวงพ่อจำปาที่ชาวชุมชนนับถือศรัทธาด้วยครับ
ปกติสงกรานต์เราจะจัดใหญ่ทุกปีนะครับ อย่างน้อยก็ห้าคืน ห้าวันห้าคืน ก็จะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด เราก็จะบวงสรวงแบบนี้นะฮะ ที่เราเห็นอยู่ แล้วก็ สิบสอง เราก็จะมีการทอดพระป่า ถวายพระป่า แล้วก็มีการบังสกุลบรรพบุรุษ อย่างวันที่ สิบสาม เนี่ย ช่วงบ่ายโมงจะมาสังเกตดูได้ คนจะมาสรงน้ำพระ ของเราจะเปิดให้สรงน้ำพระพุทธ พระพุทธพระสงฆ์ด้วยตรงนี้ก็จะเยอะมากครับ เยอะประมาณสักประมาณบ่ายสามโมง อย่างเงี้ยนะ เยอะ เยอะจริงๆเลยล่ะ
อย่างที่บอกนะฮะนอกจากกิจกรรมทางประเพณีแล้วที่เด็ดสำคัญของวัดที่นี่ก็หนีไม่พ้นขนมหม้อแกงปิ้งนะฮะที่ทุกคนจะต้องหิ้วกลับบ้านและก็สั่งจองกันจนทำขายแทบไม่ทันเลยคุณผู้ชมซึ่งแม่ครัวจิตอาสาทุกคนเขาตั้งใจเตรียมวัตถุดิบชั้นดีเอาไว้ทำขนมเตรียมมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบสำคัญอย่างมะพร้าวน้ำตาลไข่เป็ดซึ่งทุกวัตถุดิบล้วนมีแหล่งที่มาที่ไปแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากแรงศรัทธาของประชาชนที่มีต่อวัดประดู่ด้วยนะครับ ส่วนผสมเหล่านี้ถูกนำมาทำเป็นขนมหม้อแกงปิ้งสูตรโบราณนะฮะหลายคนอาจจะไม่คุ้นกับหม้อแกงปิ้งบอกเลยว่ากว่าจะได้กินไม่ง่ายเลยครับ ป้าป้าแม่ครัวจิตอาสาเขาบอกว่าแม่กว่าจะได้กินต้องนั่งหน้าเตาปิ้งขนมปังนานถึงสามชั่วโมงครับขนมปังปิ้งขนมปิ้งนะฮะถาดหม้อแกงบนตะแกรงก็จะปิดด้วยสังกะสีแล้วก็สุมกาบมะพร้าวเผาจากด้านบนด้วยซึ่งขั้นตอนนี้เองฮะที่จะทำให้ขนมหม้อแกงปิ้งที่นี่เรียกว่าเป็นหม้อแกงปิ้งจริงๆแล้วฮะ เมื่อหน้าขนมสุกเขาก็จะสุมไฟด้านล่างต่อเพื่อทำให้ขนมสุกเท่ากันนะครับขนมก็จะได้เนื้อเนียนเสมอกันทั้งชิ้นด้วยบอกเลยว่าต้องใช้ความชำนาญในการควบคุมปริมาณไฟให้คงที่ครับเป็นเคล็ดลับที่กลุ่มแม่ครัวชุมชนสั่งสมประสบการณ์กันมามากกว่า ยี่สิบ ปีครับ
เตาอบมันไม่ค่อยสุก ถ้าบางมันถึงจะสุก ไอ้นี่มันหนา ชิ้นหนึ่งเนี่ยร่วมครึ่งโลนะ เมื่อวานลองชั่งดูนะ ชิ้นเนี่ยที่ว่าขายเจ็ดสิบห้าบาทนะ ครึ่งโล แต่ของเราใช้กะทิ สดๆ เอาหัวล้วนๆที่ใส่ไปที่เห็นนั่นน่ะ หัวล้วนๆเลยไม่มีหางเลย นะหกสิบโลคั้นได้สองหม้อ สองหม้อแค่นั้นน่ะ ไข่พันก็สองมะพร้าวหกสิบโล ไข่พันหนึ่งนะ ก็ไม่มีไม่มีอะไรมาก น้ำตาลก็ยี่สิบโล ร้อยละสองโล ร้อยละสองโลนี่นั่นเลยนะแบบว่ามาตรฐานหวานเหมือนเท่ากันหมด แบบนั้นแหละ ที่ใส่น้ำมันนะคือให้หน้ามันไม่หน้ามันไม่แห้งหน้ามันจะมันจะชื้นมันจะน่ากินน่ะแบบนั้นแหละปีละครั้ง ปีที่นี่ปีนี้สองครั้ง ก็เลยช่วยวัดเนี่ยวัด ดีใจ ดีใจมากเลยที่วัดได้เงินเยอะแยะเหนื่อยไม่ว่า
ซื้อขนมมะแกงครับ เป็น ของดังที่นี่ครับ แล้วก็เม็ดขนุน ก็เอาไปเป็นไปฝากที่ญาติที่เขาใหญ่ โคราชอะไปก็วันนี้ก็จะเดินทางไปเที่ยวกัน ก็ซื้อไปฝากฝากซื้อไปทุกปีแหละครับ ขนมมะแกงต้องต้องสั่ง เพราะว่าคิวรอกันเยอะมากเลย ผมต้องโทรมาสั่งจอง คืออันเนี้ยเขาใช้มะพร้าว มะพร้าวสวนแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลโตนดแท้ มันจะหวานมัน อร่อยกว่าที่อื่น
ผม confirm อีกหนึ่งเสียงเพราะมีโอกาสได้ชิมแล้วอร่อยจริงๆนะฮะแล้วก็การันตีจากภาพได้เลยคุณผู้ชมลูกค้าที่มารอซื้อหม้อแกงเขาเยอะจริงๆนะครับบางคนโทรมาสั่งจองไว้ล่วงหน้าก็มีนะครับส่วนบางคนก็มารอซื้อที่หน้าร้านพอถึงเวลาที่ขนมสุกพอดีเพราะต้องปิ้งสามชั่วโมงลูกค้าก็จะได้รับขนมไปอย่างนี้นะฮะ แต่ที่นี่บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่ขนมหม้อแกงปิ้งนะครับเพราะว่าเขายังมีทีเด็ดอีกคุณผู้ชมก็คือมีขนมเม็ดขนุนด้วยฝอยทองครับแล้วก็ทองหยอดฝีมือของป้าๆในชุมชนก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับเพราะที่นี่เขาใช้ไข่แดงล้วนจากไข่เป็ดอย่างดีมาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำครับ ซึ่งเม็ดขนุนจะมีความต่างจากที่อื่นนะฮะเพราะว่าที่นี่จะใช้เผือกเป็นหลักแล้วก็มีการผสมถั่วเล็กน้อยเพื่อทำให้เนื้อสัมผัสละมุนมากขึ้นใครที่อยากลิ้มลองความอร่อยสามารถซื้อได้ที่วัดอินทราวาสในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับซึ่งเงินที่ได้จากการขายขนมทั้งหมดเมื่อหักค่าใช้จ่ายก็จะนำมาบำรุงวัดด้วยครับ ส่วนถ้าแวะซื้อขนมแล้วอย่าลืมต่อกันช่วงเย็นเลยนะฮะชมคอนเสิร์ตจากศูนย์สื่อศิลปวัฒนธรรม ThaiPBS การันตีความสนุกแน่นอนนี่เห็นบรรยากาศการซ้อมของศิลปินไปแล้วนะครับเพราะว่าสารพันลั่นทุ่งบางเขนจะขนทัพศิลปินแล้วก็ยกเวทีไปจัดแสดงคอนเสิร์ตกันที่วัดอินทราวาสในงานสงกรานต์บานฉ่ำลั่นทุ่งวัดอินทราวาสนะครับวันที่ สิบสาม เมษายนนี้จะเจอกับศิลปินแห่งชาติคุณแม่ผ่องศรีวรนุชอาเสรีรุ่งสว่างครับมีแนนซี่ท็อปไลน์ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วฮะเป็นกุหลาบร้อยรัศมีมีสัญญาพรนารายณ์ด้วยแล้วก็วันที่ สิบสี่ จะเจอกับอ้ำนันทิยาต้อยหมวกแดงแล้วก็อ้อยกระท้อนครับ